The Power of Lisa จริงๆ ค่ะ YG ประกาศเรื่องโซโล่ Lisa ปุ๊บนะคะ หุ้นของ YG ค่ะก็พุ่งกระฉูดทันทีค่ะ หลังจากที่แดงเถือกติดลบมาหลายวันนะคะ ล่าสุดค่ะ YG แถลงข่าวนะคะ ผ่านสำนักข่าวโอเซนค่ะ ถึงการเปิดตัวโซโล่ของลิซ่าแล้วนะ แล้วก็กำหนดการถ่าย MV ด้วยค่ะ โดยมีการรายงานนะคะว่าลิซ่าค่ะจะเริ่มถ่าย MV นะคะ เพลงโซโล่ของเธอแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะ สิบสอง กรกฎาคม และก็กำลังนะคะจะเดบิวต์โซโล่ในฤดูร้อนนะคะ ที่จะถึงนี้อีกด้วยค่ะ โดยทั่วโลกค่ะลุกเป็นไฟทันทีนะคะ ต่างแตกตื่นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะ กับงานโซโล่ของลิซ่านะคะ จนตอนนี้ค่ะ แฮชแท็กนะคะ LISASOLOSOON ค่ะ ก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกนะคะ อยู่ในอันดับที่ สี่ แล้วค่ะ เท่านั้นก็ยังไม่พอนะคะเอ่อยังส่งผลค่ะให้หุ้นของ YG ค่ะ จากที่ติดลบอยู่หลายวันนะ ตอนนี้ค่ะก็กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างที่เห็นค่ะ และเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมานะคะ ก็มีสตาฟของ YG ค่ะ ที่มักจะอยู่กับลิซ่าเสมอนะคะ ได้ออกมาอัปเดต ไอ จี Story ด้วยค่ะ ว่ากำลังเดินทางนะคะไปยังกองถ่ายค่ะ แล้วก็ขึ้นแคปชั่นประมาณว่าที่นี่ที่ไหนนะ หลายคนค่ะต่างคาดเดานะคะว่าลิซ่าน่าจะอยู่ในรถคันนี้ด้วยนะคะ โอ้ยตื่นเต้นแล้วค่ะ ดีใจสุดๆค่ะลิซ่าเริ่มถ่าย MV วันนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม แสดงว่าเพลงนั้นเสร็จแล้วจริงๆค่ะ ยังไงนะคะก็มาคอยเป็นกำลังใจให้กับเธอค่ะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เคลื่อนไหวคืบหน้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดจะเอามาเล่าให้ฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า